เข้าสู่คืนสอง แบบกลัวๆ กลัว น่ากลัว ไม่มีตุ๊กตาเพิ่มมายัง ยังไม่น่ามีนะ โอเคยังไม่มีตุ๊กตาเพิ่ม แปลว่ายังไม่มีพี่ฟ็อก เดี๋ยวทำเอฟเฟกต์นี้ได้ปะกลัว อีกตัว <laughs> What เฮ้ยเดี๋ยวมาไวอะ เมื่อเฟดดี้อะ ไม่ใช่อยู่ดีมีนะ อุ้ย <laughs> กลัวแล้ว เอ้ยว่าแต่อ๋อเราไม่ได้ เลิก ดูภาพที่กินช็อตไปก่อน ในเกมเห็นไปแบบนี้ ซูมเข้าไปนี่โอ้โห แต่พอมาเป็นอย่างนี้ ชัดเจนว่าใครตรงนี้แหละครับ ขี้ขาดเลยนะตาขาวเลย ฮะ เห็นแย้ว รู้สึกกลัวทันทีเล่นเกมนี้ที่ไร ก็จบ